สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา อ่า made อ่า อัปเดต อัป อัปเดต เอ่อ รอบตัวนะคะว่า เล่นเนี่ยเล่นฮูลาฮูปไปทั้งหมดก็ สามสิบเอ็ด วันแล้วนะคะ จากวันแรกถึงวันนี้ เล่นทุกวันแต่ไม่ได้ควบคุมอาหาร เอ่อ แบบพิเศษอะไรนะคะ ยังกินข้าวตอนเย็นยัง กินขนมกินคุกกี้อะไรธรรมดาอยู่ แล้วก็เล่นอันนี้วันละ เอ่อ ช่วงนี้เล่นวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็นอกจากนั้น เอ่อ ก็ไปฟิตเนสด้วยวันอาทิตย์ละสี่วัน คือไป เอ่อ สร้างกล้ามนะคะ ปั่นดากปั่นก้นที่ ที่ยิมนะคะ อืม แล้ว ปรากฏว่าช่วงเอวนี้จะลดนะคะ แต่ ช่วงอื่นไม่ ไม่ลด โดยเฉพาะตูดนะคะ สังเกตได้จากเวลาเราใส่แล้วตรงนี้มันจะเป็นรอยเข้าไป ถ้าใส่ตอน ตอนแรกมันจะตึงหมดเลยเนี่ย มันจะตึงตรงตรงนี้มันจะตึง แล้วตัวนี้มันหักลงไปก็แสดงว่า มัน เอ่อ มันน้ำหนักมัน มันลดลง ไม่ใช่น้ำหนัก หมายถึงว่ารอบเอว รอบเอวมันลดลงอยู่ อืม แล้วเวลาใส่ตะขอแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่ล้นออกมาเยอะตรงพุงนะ ตรงพุงมันก็ไม่ ไม่ล้นเยอะ ก็คือใส่ง่าย ใส่ง่ายกว่าตอน อ่า สามสิบเอ็ด วันที่แล้ว ในคลิปแรกๆนะคะ เนี่ย ข้างบนนี่ก็ใส่ง่าย แต่ก็ยังอยู่ใน ในแถวสุดท้ายอยู่นะ ยังไม่เลื่อนเข้ามาตรงนี้กับตรงนี้ เพราะว่ายัง ยังไม่ได้ควบคุม อาหารนะ คือมันมีตอน ช่วง เอ่อ ช่วงวันอะไร วันเกิด อ่า วันเกิดของแฟนเดือนที่แล้วก็กิน กินเค้ก กินอะไร กินน้ำตาลเยอะ นะคะ มันก็ลดอยู่ อันนี้เราทำ รู้สึกว่า เวลาใส่เนี่ยใส่ง่ายขึ้นนะคะ พุงก็ไม่ล้นออกมาเยอะเกิน เอ่อ แล้วก็มีรอย รอยบักตรงนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำไปทุกวันเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แบบว่า quick fix คือไม่ใช่ว่าทำ เอ่อ เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วจะหุ่นเป๊ะเลย มันไม่ใช่นะ นี่เป็น เอ่อ ไลฟ์สไตล์ เป็น เป็นแบบว่า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดชีวิต <laughs> เพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ใช่เพื่อความผอมนะคะ เอ่อ ความผอมหุ่นดีนี่จะเป็นผลพลอยได้นะคะ แต่เราเน้นที่สุขภาพดีนะ มีวินัยในการออกกำลังกายนะคะ ไม่จำเป็นต้องฮูลาฮูปนะคะ ทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ขอให้ทำ อ่า ช่วงนี้ดาวสนุกกับการเล่นฮูลาฮูปก็เล่นไปนะคะ บางวันเบื่ออาจจะไม่ทำ อาจจะไปเต้นหรือว่า เอ่ ปั่น cardio cross training หรือว่าเดินข้างนอกเมื่อวันที่อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสร้างนิสัยให้เราชอบออกกำลังกายนะคะ คือจุดสำคัญเพื่อสุขภาพที่ที่ดี แล้วก็มีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ก็มาฝากไว้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เริ่ม หรือยังไม่คิดที่จะเริ่มออกกำลังกายดูแลสุขภาพก็ชวนเชิญชวนทุกคนมาร่วมออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ